สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้ GM เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการมาแล้วกว่า 7 ปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติม add ไลน์ไปได้เลยครับ @PowerPay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมจะได้มีผลงานนะฮะ ซื้อขายไอดีเกมอย่างไรให้ปลอดภัยต้องที่นี่เลยครับเพจซุปไก่ช็อปรับซื้อขายไอดีเกม Free Fire และ ROV นะครับราคาเริ่มต้นเพียง100 บาทเท่านั้นรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับผมงบไม่จำกัดฮะแถมยังมีเว็บด้วยนะครับสามารถกดคำสั่งซื้อได้ในเว็บได้เลยนะครับไม่ต้องรอใครมาตอบสะดวกแบบสุดๆนะครับผมใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไปนะครับระวังพวกแอบอ้างด้วยนะ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมช่วงหลังๆเนี่ยผมยิงวัดสู้ใครไม่ได้เลยครับระยะใกล้ระยะไกลคือยิงไม่ค่อยคมเลยอะทุกคนปรับปุ่มแล้วปรับปุ่มอีกนะครับมันก็เหมือนเดิมอะรู้สึกว่าตัวเองยิงแบบกากขึ้นมากเลยนะทุกคนวันนี้ก็เลยเอา skill ของลอร่านะครับมาช่วยให้ยิงคมขึ้นนะครับในระยะไกลครับก็มาดูกันว่ามันจะยิงคมขึ้นหรือเปล่าแต่ patch เก่าๆนี่คือลอร่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะความคมนะครับแต่ว่า patch ใหม่ยังไม่เคยลองเล่นครับเดี๋ยววันนี้มาลองเล่นให้ดูนะทุกคนแต่เพื่อนเราโดดแบบนี้ผมว่า
Okay.
ไม่ทีมเวิร์กแล้วแหละ เค <laughs> รื่องบินไปข้างหน้าแต่โดดย้อนกลับหลังจะเอานกมาทำไมวะเนี่ยโดดแบบนี้ แต่ไม่น่าจะมีตัวลงนะศูนย์การเรียนรู้นะครับผมโอ้ยมีตัวหนึ่ง ขอให้ได้ปืนแค่นั้นแหละพอจบ อุ้ยก่อ3เอาก่อนเลยสวยครับต้นเกม ได้ก่อ3วัดกับใครก็ได้อะบอกเลย จุดแดงมันอยู่แถวนี้นะก่อนลง วันนี้ไง อุ้ยโดนเม็ดนึงตามครับผมตาม ผมเอาสุด ปึ๊บ ว้าวว่าเละแม่งเอ้ย แม่งโคตรแสบเลยตัวละครใหม่แต่มันสวย จุบก่อนไหมจุบก่อนไหมอย่าเพิ่งฟาร์มเพื่อน ผมอยู่นี่เพื่อนเอา ผมว่ามันตั้งใจกวนตีนผมแล้วแหละ ผมเคยนะที่แบบซ้ำเพื่อนคิดว่าเพื่อนเป็นศัตรูอะแต่อันนั้นมันจังหวะชุลมุนไงอันนี้มันโล่งๆอะ เราซ้ำถึง2 ครั้งอะแป๊บเดียวผมก็รู้แล้วว่าเป็นเพื่อนอะแต่นี้แบบ ซ้ำแล้วซ้ำอีก กวนตีนเหรอฮะใช่ปะ เบอร์เดียวเบอร์1ครับเมื่อกี้สีฟ้า เดี๋ยวเจอกันเพื่อนอย่าไหนอย่าล้มแค่นั้นแหละ ไป เปลี่ยนเมืองครับเพื่อน แวะตู้แป๊บหนึ่ง ผมกดของฟรีก่อนนะครับยังไม่ได้กดเลย AK ต้องใส่แม็กเทพถึงจะโหด เบอร์1มันโดนอะไรวะนะ ตายนะตายนะผมซ้ำนะผมบอกเลย <laughs> เฮีย กูยิงไม่ได้แล้ว เฮ้ย skill อะไรของเบอร์1วะ เอาตาย เพื่อน ตัวใหม่แก้วไปแล้วจ้อ มันชุบตัวเองว่าวะแป๊บนึงนะ เอาเลยไปกิน เฮ้ยโอ้โห ควันระเบิดยังไงให้โดนตัวเอง ตายสวยครับสวย อุ้ยโทก้อนมาดิ โทก้อนแล้วกันผมเก็บแต้มโทก้อนอยู่นะครับตอนนี้
Okay.
เบอร์หนึ่งตายมันมีจุดแดงอ่ะ มันมีจุดแดงที่เพื่อนเปิดอ่ะทุกคน แต่เพื่อนก็อยู่ตรงนั้นนะทำไม เพื่อนไม่เจอมันหรอหรือว่าข้างบน อ๋อมีข้างบน เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ได้อ่ะ มาดิเพื่อนเป้าดูดเพื่อนเป้ามันดูด <laughs> เรียบร้อยครับอะไรแดงๆ เป็น60ผมว่าน่าจะมันนะ ใส่ล้อล่านั่งยิงน่าจะโหดอยู่นะครับผม โดยมีจุดแดงอีกแล้วอ่ะ ข้างบนเหรอนี่ไง ลงมาทำอะไรเพื่อนอ้าว มาดิ ดาวหนึ่งสวยไปสวย
Triple kill.
ข้างหน้ามียิงกันครับยับเลย เนี่ยมีเท้าขึ้นกับเพื่อน ตรงไหนวะ นี่ไง อุ้ยตัวใหม่ มาดิ ตายไปเพื่อนตายไป
Kill.
เอา เบอร์หนึ่งดาวเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งซ้ำเพื่อน นายทำอะไรกับเราไว้ฮะ นี่ไหนนี่ไหน <laughs> เดี๋ยวนะให้คนอื่นมาชุบได้ให้คนอื่นมาชุบแล้วกัน โอเค นายไม่ชุบเรานายซ้ำเราข้างหน้ามียิงครับทุกคน โอ้โหไม่คมเกินว่ะ นี่กลับมาคมแล้วทุกคน
Dominating.
เมื่อก่อนไม่มีลอล่าผมก็คมนะ ทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่คมแล้ววะ ไปครับผมชาร์จเลยอีกตัวหนึ่ง น่าจะเต็นท์สองหรือเปล่า ฟึบ เฮ้ย ตาย ชุบตัวเองเหรอมานี่เข็มชุบเอามานี่ โอ้ยไอ้หมอนี่มันรูดไวจังวะ โอ้เพื่อนโดนตรงไหนครับ เดี๋ยวมันสวย เดี๋ยววอให้เดี๋ยววอให้ มันทำเราแสบนะเบอร์หนึ่งไม่รู้ว่ามันแกล้งหรือว่ามันเป็นจริงข้างบนเหรอ บ้านหลังนี้หรือเปล่า มันใกล้ๆเลยครับคุณผู้ชมแต่มันไม่สั่นวะ ไม่มีเสียงเท้าด้วย อยู่ไหนของมัน ไม่มีครับข้างบนหรือเปล่านี่ไง ตายไปซะ มันวิ่งลงมาจากเนินเขานะทุกคน นี่ไงวิ่งมาละ ดาว มาดิมาดิ ยังมีอีกตัวมันวิ่งไปได้อ่ะ ไหนบอกครับข้างหน้า นี่ไงวิ่งเข้าบ้านไปอ่ะ ยิงกับใครอยู่เพื่อน ดาวหนึ่งมีสองตัวนะตรงนั้น เข้าวงก่อนครับทุกคนวงเจ็บแล้วตอนเนี้ย9 kill ครับบน map 12 คนอุ้ยได้อยู่มีกันด้านหน้า เนี่ย อุ้ยตัวละครใหม่อีกแล้วว้าวไอ้นี่ลัดหรอฮะ มันชุบตัวเองเปล่าวะ รีบซ้ำก่อนครับทุกคน ลัดหรอเราใส่ยิงติดตัวละครใหม่โอ้โห โซนเอ้ย มีตัว ตายเลยครับไม่ดาว เพื่อนน้องใครยิงอ่ะด้านหน้าครับ ไปช่วยไปกิน เจ็บเพื่อนเจ็บถล่มหน่อย ถล่มหน่อยเรา M60 เพื่อน โอ้เพื่อนจะชาร์จเอาเพื่อนชาร์จไป เราตามแค่นั้นแหละเพื่อนไม่ช่วยถล่มครับเพื่อนชาร์จอย่างเดียว อ๋อเรียบร้อย อุ้ยผมโดนหลังปะเมื่อกี้เสียงอะไรดังเต้ง แป๊บนึง น่าจะข้างหลังนะครับผม อ๋อเห็นละผมเห็นละข้างบน บนบ้านครับคุณผู้ชม หลังหน้าเราเลย ไปกล้าไปกิน อ๋อ ยิงติดเฉย มันสนใจเพื่อนเราอยู่ฮะ เปลี่ยนโหมดระเบิด โจร ดาวมาดิ ประโยชน์มันเยอะจริงๆนะโทก้อนนะทุกคนมีหลายอย่างนะครับประโยชน์มัน
Okay.
มันเริ่มคมแล้ววะเริ่มมาคมวะ วันนี้ไง ต้องชาร์จครับทุกคนเดี๋ยวแต้มโทก้อนไม่เต็ม นี่ไง มีตัว เปิดมิที่ครับ นี่ครับเรียบร้อย มาดิ จบเกม กี่คิววะเนี่ยไม่ได้ดู12 13 14 14 คิวนะครับผม ก็มาดิ นั้นๆ ขึ้นแดง2ดาวดิ โอ้โหไม่ธรรมดา ทีมนี้ เมื่อกี้เราไม่ได้อันนั้นเขานะเดี๋ยวเราส่งของขวัญขอโทษเขาแล้วกัน <laughs> ขอโทษเพื่อนขอโทษแค่กวนตีนเฉยๆสร้างคอนเทนต์เฉยๆนะครับอย่าจริงจังอย่าดราม่า โอเคครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับคลิปวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะทุกคนนะอาจจะลงคลิปห่างๆนิดนึงนะครับผมนะโอเควันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน